คล้ายใครคล้ายๆสารัตไหม
ประมาณสารัตครับผมครับผม
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ ขึ้นเล่นชุดใหญ่แทนเลยไหม
อีก 10 ปีข้างหน้าน้องคนนี้อาจจะขึ้นไปแทน
โอ้ผมชอบคุณเล่นมากเลยคุณรู้ไหม
ใช่ครับ
คุณเล่นเหมือนใครรู้ไหม
ครับ
ลูดิเกอร์ ผมเห็นนะ
แต่ตอนอยู่โรงเรียนครับเนี่ยเสื้อเบอร์6เขาให้ฉายามาครับ
คือ
เขาบอกเป็นเหมือนมาร์ติเนสครับ
ไม่ว่าชนะไหมคุณแม่
คิดว่าชนะนะคะ มาขนาดนี้ต้องชนะค่ะ
กี่ศูนย์กี่ศูนย์
อ๋อ3-0มาเลยค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ
ใช่ training
training ด้วยนะ
สนามซ้อมใช่ครับ
สนามแข่งอยู่อีกที่หนึ่งนะฮะแต่ในโรงงานเดียวกันก็มาดูการแข่งขันฟุตบอล AssetWise X BGPU Football Carnival 2024
ใช่
ก็เดี๋ยวไปหาเด็กอายุสักรุ่น U14
ใช่
ไปดูว่าใครมีแวว เดี๋ยวผมจะส่งโปรไฟล์ไปให้ทางสโมสร BG คุณปะคุณรู้จักคุณปะปะ
ปะไหนครับ
ประยุทธ์
โอเคโอเคโอเค
ส่งไปให้เขาดูว่าเอ๊ะคนไหนฟอร์มดี
ได
แล้วก็เผื่อได้มีโอกาสขึ้นชุดใหญ่เป็นไงชาร์ตเมื่อกี้แดดร่มลมตก
้ โอเค พอเราเดินมาไม่ถึง19มาเลย
แดดมาแล้วต้อนรับเลยอันนี้อยู่กับป้าย AssetWise Football Carnival 2024 ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไร collab เหรอกับ BG ปทุมด้วย
ใช่ครับ
นะฮะก็ BG ก็ให้ใช้เรื่องของสถานที่จัดการแข่งขัน
ใช่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ
ถือว่าเป็นศูนย์ที่เหมาะสำหรับการจัดการแข่งขันฟุตบอล
ใช่เหมาะกับการพัฒนาเยาวชน
เป็นอย่างมาก ครับเรามาตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะฮะเห็นนักฟุตบอลเด็กๆเพียบเลยเมื่อกี้
ใช่
ที่เต็นท์เขามุงอะไรกันไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่เขาแจกอะไรหรือเปล่า
เหรอ
แจกขนมอะไรอย่างงี้เปล่า
งั้นเราไปต่อแถวที่ชาร์จรออะไรล่ะอ่ะเมื่อกี้รอตั้งนานเก้ง
ครับผม
เซ็นมึงอีกเลย
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ
แน่
เพื่อเด็กทำได้ครับ
โอ้โหหล่อเลยเมื่อกี้เห็นเอาอะไรมาให้เซ็นเยอะเลยมีอะไรแปลกๆไหม
ก็ มีกระเป๋าตังค์
นั่นไงว่าแล้วเมื่อกี้เห็นอยู่
แล้วก็ แปลกที่สุดก็ล่ม
กระเป๋าตังค์เมื่อกี้เห็นน้องเขาบ่นตังค์หายอ่ะ
<laughs> ผมนี่แหละขโมย
<laughs> นี่เดี๋ยวกลับเลยไหมหรือว่าอยู่ต่อ
อ๋อก็อยู่ต่อนิดหน่อยครับมีกิจกรรมกับน้องนิดนึงใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ แต่เดี๋ยวผมส่งน้องชายผม
ได้ครับ
ฝากคุณเทนด้วย
ได้ครับเดี๋ยวผมไปเจอน้องแล้วก็เดี๋ยวเตะน้องเลย
ไป ไปถล่มน้องเลย
กระโดดเสียบ
หลังจากไปเตะบอลกับน้องๆนะฮะก็ทำให้ได้รู้ว่า เราเป็นคนดูเหมือนเดิมดีกว่านะฮะด้วยสภาพร่างกายไม่ไหวแล้วจริงๆก็ตอนนี้มาอยู่ที่สนามจริงๆอันนี้มันเป็นสนามซ้อมทีมชาตินะครับทีมชาติไทยเราซ้อมที่นี่แต่ว่าตอนนี้ Asset ไว้แล้วก็ทาง BG นะครับก็มาใช้จัดการแข่งขันตอนนี้ เป็นคู่ชิงที่3นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศแต่ผมขออนุญาตไปดูชิงอันดับ3ก่อนนะฮะการท่าเรือกับโรงเรียนวัดสุทธิวรารามไปดูข้างสนามพวกบรรดาโค้ชนะฮะออก action อื้ออะอื้ออะกันยังไงไปดูกัน อันนี้คู่ชิงชนะเลิศ
ครับผม
ตัวแทนจากโรงเรียน
กีฬานครนนท์วิทยา6ครับผม
กีฬานครนนท์
ครับผม
ชื่อก็ไม่ต้องถามแล้วอยู่ที่ไหน
ครับผมเมืองนนท์แน่นอนครับผม
อันนี้เด็กรุ่น14ปีเต็มรุ่นไหม
เต็มรุ่นครับผมมีพวกบล็อก2ที่ยังไม่เต็มรุ่นกำลังสร้างขึ้นมาครับเพิ่งเราปีนี้เราได้รับนโยบายคือสร้างเด็กขึ้นต่อยอด16ปี18ปีแล้วส่ง เล่นลีกครับผม
เป็นไงบ้างครับกับการแข่งขันครั้งนี้ได้เจอทีมบูเยอะแยะมากมาย
ตื่นเต้นครับตอนแรกๆครับแล้วก็เหมือนเราไม่ได้มาคาดหวังว่าเราจะต้องมาถึงณจุดแมตช์ชิงเราคาดหวังเพื่อให้เด็กๆได้มีเวทีได้มาประลองทีมเพื่อที่จะเตรียมตัวไปโรงเรียนกีฬาโชคดีที่น้องๆทุกคน มุ่งมั่นตั้งใจที่จะสู้ในแต่ละแมตช์ผ่านเข้ามาครับผมจนทำให้มาถึงแมตช์ชิงครับ
เด็กชุดนี้เนี่ย โอเคแต่น่าจะมีดีหลายคนเลยแต่ให้เลือกสักคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยตัวนี้ ถ้า BG มามองหรือทีมไหนมามอง
ครับผมก็คงมองไปที่กัปตันทีมครับ
หมายเลข
หมายเลข17ครับผมมิดฟิลด์ตัวรับครับผม
อ๋อเขาดียังไงคนนี้
คือต้องบอกก่อนว่าน้องเขาอยู่กับเรามา เต็มๆคือ3ปีน้องเข้ามาตั้งแต่อายุ12เรามาสร้างน้องทั้ง3ปีจนน้องปีนี้น้องขึ้นเป็น14เต็มเป็นกัปตันทีม เราฝึกฝนน้องเข้มข้นมาตลอดแล้วน้องมีการเรียนรู้และพัฒนาที่ไวครับ
สไตล์เขาเป็นยังไงครับ
คือได้ทั้งตัดเกมแล้วก็ทำเกมครับผมในการจ่ายบอล
คล้ายๆใครคล้ายๆสารัตไหม
ประมาณสารัตครับผมครับผม
อย่างนั้นเลยเหรอแต่เดี๋ยวสารัตไปญี่ปุ่นแล้วนะ เอาขึ้นเล่นชุดใหญ่แทนเลยไหม
อีก10ปีข้างหน้าน้องคนนี้อาจจะขึ้นไปแทนก็ได้ครับผม
10 ปีข้างหน้าก็24
ครับผม
โอ้จับตาเลยชื่ออะไร
ภูวนัยครับผม
ไม่เราชื่ออะไร <laughs> นักบอลดิน้องแหละถูกแล้ว
อ๋อ นักบอลนะ โอเคน้องโต้ครับภูวนัยอุ่นสวงครับผม
ภูวนาย จำชื่อไว้เลยนะ สวัสดีครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนิดหนึ่ง <laughs> นัดชิงชนะเลิศและผ่านมาหลายต่อหลายทีม
ครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคิดว่าเจอกับกีฬานครนนท์ความพร้อมของทีม
ก็ 100% ครับ ความพร้อมมันผ่านมาขนาดนี้แล้วพี่ สู้มามันไม่มีทางเลือกแล้วมันก็ต้องสู้ สู้ได้ได้ไม่ได้ก็ให้เต็มที่ครับ
เด็กส่วนใหญ่นี่เขาเห็นว่า จากพิษณุโลกกำแพงเพชร
ใช่ครับ
รวมๆกัน
ใช่ เด็กกลุ่มนี้ก่อตัวกันประมาณ9 ขวบ10 ขวบเล่นด้วยกันมาใช่
โอ้ก็หลายปีแล้วถ้างั้น
ใช่ครับใช่
น่าจะบ่มเพาะเต็มที่
ก็ใช่พี่
ทีนี้ผมถามหน่อยใครที่ดูแล้วน่าจะ จับตามองหรือว่าเฮ้ยถ้าแมวมองเนี่ยมีพี่เจจากกิจของ BG ก็มานั่งดูอยู่ใครที่แบบ BG น่าจะ สนับสนุนหน่อย
ก็มีความแข็งแรงก็เบอร์21พวกเนี้ยพี่
เบอร์21ตำแหน่งอะไรครับ
ศูนย์หน้าครับ
ศูนย์หน้าเลยอ๋อก็แสดงว่าก็
ใช่
จังหวะจบสกอร์อะไร
ใช่ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เขายิงได้ก็ต้องจากเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด
ดูแล้วเฮ้ยทรงคล้ายๆธีรศิลป์
<laughs>
<laughs> เหมือนไหมถ้าเกิดให้เลือกนักบอล BG สักคนหนึ่งกองหน้าเบอร์21คล้ายๆใครสไตล์
พี่มุ้ยอะไรพี่
คล้ายพี่มุ้ยเลยเหรอ
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตจับตามองเบอร์ 21แล้วเดี๋ยวถ้ามี
ได้พี่ ฝากดูทั้งทีมเลยพี่
ได้แต่ถ้ามีอะไรให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมไปบอกพี่เจจากกิจให้
ก็เดี๋ยวหลังไมค์ก็ได้พี่
<laughs> เล่นขอบคุณมากครับผมขอโชคดีเริ่มแล้วนะครับคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอล
ครับครับ
AssetWise X BGPU Football Carnival 2024 สีแดงนี่เป็นโรงเรียนกีฬานครนนท์นะครับเจอกับสีขาวนี่มาจากกำแพงเพชร นะฮะแต่ว่าเด็กส่วนใหญ่ก็มีพิษณุโลกผสมผสานอยู่เขาว่าดีทั้งสองทีมเดี๋ยวดูครับว่าจะจบยังไงใครจะเป็นผู้ชนะแต่ว่า มองไปทางนู้นโอ้โหผู้ปกครองเพียบเลยครับมาร่วมเชียร์มาร่วมดูมาดูตรงนี้ของนครนนท์ก่อนได้ลูกเตะมุม สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตพูดคุยหน่อยคุณแม่สองท่านเลยได้เลยสองคู่เลย <laughs> ขอขัดจังหวะตอนเชียร์หน่อย
ค่ะ
อันนี้คือมาเชียร์ลูกเชียร์หลาน
เชียร์ลูก
ลูกชาย
อ๋อเหรอฮะลูกชายหมายเลขลงไหมครับ
ค่ะ
ก็วันนี้
สลับกันนะคะ
สลับ
สลับกันหามันเปลี่ยนได้ตลอด
สลับกันค่ะ ใช่ค่ะ
กีฬานครนนท์อ่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงให้เตะฟุตบอลเลือกเตะฟุตบอล
คือความสมัครใจของลูกค่ะ
อ๋อ
หมายถึงว่าลูกชอบกีฬาประเภทไหนเราก็จะให้ลูกเรียนสนับสนุนนะคะ
เขาชอบตั้งแต่อายุเท่าไหร่แบบว่าเริ่มเห็นแวว
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
เด็กเลย
ค่ะตั้งแต่เด็กค่ะ
ครอบครัวหมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่แบบ
คุณแม่
ดูฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักยังไงไหม
คุณแม่คุณอาสนับสนุนหมดอะค่ะ
คิดว่าชนะไหมคุณแม่
คิดว่าชนะนะคะมาขนาดนี้ต้องชนะค่ะ
กี่ศูนย์กี่ศูนย์
อ๋อ3-0มาเลยค่ะ
<laughs> กีฬานครดนดีอยู่นะฮะโอกาสเยอะเลย เดี๋ยว คุยกับ คุณแม่ท่านหน่อยคุณยายจ๋าคุณยายสวัสดีครับคุณยายขอคุยหน่อยได้ไหม ได้จ้าโอเคให้คุณยาย ก็คุณยายอยู่มาเดี๋ยวผมนั่งแล้วคุณยายยืนเนาะ <laughs> อันนี้มาเชียร์คุณหลานเหรอ
เรือหลาน
คุณหลานอยู่ทีมโรงเรียน
<chuckles> ท่าเรือ
อ๋ออยู่ท่าเรือเพิ่งได้ที่ 3
ของเนาะ ได้ที่สาม
ดีใจไหมหลานมาแข่งฟุตบอลเล่นกีฬา
ก็ดี ดีดีดีใจดีใจแต่สนามเขาดีจังเนาะ
ดีนะสนามดีนะ
ดีดีสนามดี
ก็แสดงว่าการจัดการแข่งขันเขายอดเยี่ยมเลย
จ้ะมันก็อย่างว่าเด็กกันเนาะก็เล่นกันตามภาษาเด็กบอลก็มีแพ้มีชนะเนาะลูกเนาะ เป็นธรรมดา
ดีใจคุณยายยัง
อยู่หลังอยู่หลังกองหลัง
กองเล่นกองหลัง คุณยายก็ยังแข็งแรงอยู่
พี่ชายก็เล่นกองหลัง
ถ้า
ไม่รู้หลานเล่นที่ไหนฉันก็ไปอะนะ
ย้อนไปสัก60 ปียายก็น่าจะเตะบอลไหว <laughs> รูปหล่อชื่ออะไรครับ
ชื่อธนกรครับ
ธนากร
ครับ
จากทีม
จากทีมงอบแดงครับ
จังหวัด
จังหวัดกำแพงเพชรครับ
ได้ที่2วันนี้
ก็รู้สึกว่าเต็มที่แล้วครับไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่ครับ
ดีใจไหมกับรายการนี้
ดีใจมากครับถือว่าเป็นการยกระดับการเล่นครับได้เจอทีมใหญ่ๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นแพ้ลูกเดียวเอง
คือเมื่อกี้มีสมาธิหลุดนิดหน่อยประกบตัวไม่ทันครับเลยโดนเดี๋ยวจะกลับไปแก้ไขให้ดีขึ้นครับ
เดี๋ยวคุยกับทีมแชมป์หน่อยนะฮะกำลังรวมพลกันอยู่เลยรูปหล่อพี่คุยหน่อยชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายวรพงษ์จอกกระโทกครับ
อะไรนะครับ
เด็กชายวรพงษ์จอกกระโทกครับ
วรพงษ์
จอกกระโทกครับ
จบกระโทกชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
อาร์มครับ
อาร์ม ผมชอบคุณเล่นมากเลยคุณรู้ไหม
ใช่ครับ
คุณเล่นเหมือนใครรู้ไหม
ใช่ครับ
ลูดิเกอร์ ผมเห็นนะ
แต่ตอนอยู่โรงเรียนครับเนี่ยเสื้อเบอร์6เขาให้ฉายามาครับ
คือ
เขาบอกเป็นเหมือนมาร์ติเนสครับ
ไม่เท้าซ้ายเหมือนกันด้วย
ใช่ครับ
แต่เล่นเหมือนลูดิเกอร์เลย
ใช่ครับ
<laughs> เป็นไงบ้างดีใจไหมรายการนี้
ดีใจมากครับ
ก็ได้แชมป์ด้วย
ดีใจครับ
แชมป์แรกของเราไหม
ใช่ครับที่อยู่โรงเรียนกีฬาแล้วก็ เล่นรุ่น 14 ปีมาครับ
มองไงครับกับรายการนี้ที่โอ้เรามาเล่นได้เจอทีมดัง ๆ เยอะเลย
ดีครับได้ รู้แทคติกอะไรแบบจากทีมอื่นอะไรมากมายครับแล้วข้อเสียของทีมตัวเองก็ยังมีเยอะครับผมก็ยังมีข้อเสียของตัวเองครับเดี๋ยวปรับปรุงแก้ไขใหม่ครับ
คิดว่าไอ้ท่าวิ่งอย่างเงี้ย ยังจะได้เห็นอยู่ไหม
ได้เห็นแน่นอนครับ
แน่นอนนะ
อันนี้ได้จากรุ่นพี่เลยครับ
<laughs> โอ้พี่สอน
ใช่ครับ
จากพี่สู่น้อง
ใช่ครับ
ดีๆทั้งนั้น
ใช่ครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะยินดีด้วยนะครับได้แชมป์ครั้งนี้
เอาครับ ครับผม
เรียบร้อยครับ จบสิ้นสำหรับ AssetWise BGPU Football Carnival
U14
2024 U14 ก็แชมป์ก็คือกีฬานครนนท์นะฮะ ก็ถือว่าเหมาะสมแล้วก็คู่ควรชาร์จ
ใช่ใช่
แต่ว่าคุณไปไหนมาเนี่ยฮะ
ผมไปอยู่กับ พ่อแม่ผู้ปกครองกองเชียร์มา
ชัวร์นะไม่ใช่ทิ้งผมไว้คนเดียวนะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
แต่ได้ดูใช่ไหมเมื่อกี้คู่ชิง
ดูโอ้โห
โคตรมัน
ลูกเดียว เกือบกินกันไม่ลงจังหวะเดียว
ตัดสินแชมป์เลยนะฮะก็ยินดีด้วยกับกีฬานครนนท์นะครับ
ใช่
ได้แชมป์ได้ถ้วยรางวัลแล้วก็เงิน 30,000 บาท รายการนี้ถือว่าจบสิ้นแล้วก็จัดได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ สมกับการเป็นการแข่งขันของ AssetWise ก็ยังคงรักษามาตรฐานอยู่เหมือนเดิม ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่า AssetWise จะมีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลดีๆ แบบนี้อีกเมื่อไหร่แต่ยืนยันว่ามีแน่นอนนะแต่ว่าตอนนี้ขอไปนี่ดื่มด่ำกับบรรยากาศการมอบถ้วยรางวัลทั้งอันดับ
ใช่ ครับผม
1 2 3 4 แล้วก็รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมในแต่ละตำแหน่งนะครับเราเจอกันใหม่รอบครั้งหน้าแล้วกันนะครับไป
ครับผม ได้เลยพี่ไอ้
เดี๋ยวไปยืนข้างหลังไปเฮกับน้องเขาหน่อย
ไปเนียนๆกับเขาก่อน
ไป
เราเพื่อนกันลูก